ไม่ต้องบิดนะ ส่งงาน Sonic ร้อยห้าสิบ <laughs> ทำไมร้อยห้าสิบก็เครื่องร้อยห้าสิบไงโง่จริงขอโทษครับพี่ ไม่เป็นไร และคันนี้ทำอะไรไปบ้าง เครื่องเดิมใส่แคมไล่คาบูแรงไหมได้มากี่ตัวที่ test แล้ว test มาแล้วคันนี้ได้มา สิบแปดจุดห้า ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่าแรง เปลี่ยนแคมเครื่อง ซี บี นะ แล้วก็นู่นนี่นั่นไล่คาบงคาบูด้วยก็รวมๆไปค่าแรง สองพัน อ่ะไม่รู้ว่าจะแพงไม่แพง แพงไหม ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็เอามา ที่อื่นดีกว่าก็พาไปไม่แรงแพงนาน นะก็ตามคิวนะครับบอกเลยว่าตามคิว เพราะบางทีทำหลายคันมั่วแล้วเราก็ คิดอะไรไม่ออกเหมือนกันเราไล่ไปทีละคันทีละคันมันจะได้ดีกว่าถ้าเราได้ก็รับเราไม่ได้รีบ ก็ไม่ว่ากันนะครับ อืมคันนี้นมหนูน้ำมัน ขบวนโปรนะเอ็นโปรแท้เบิกศูนย์นมหนูน้ำมันอยู่ที่ร้อยสามสิบอากาศสี่สิบสองแล้วก็ คลายอากาศมาหนึ่งรอบอ่ะสตาร์ทติดง่ายไหม ไม่ต้องบิดนะ ก็ประมาณนี้
ใช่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 
เดี๋ยวลูกค้ามารับเย็นนี้ โอเค เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆ